หนี้บ้านเกือบพรากลมหายใจ อ้น สราวุธ เผยชีวิตจริงไม่สวยหรูอย่างที่คิด บทความนี้ดิฉันขอพาทุกคนมามองอีกด้านหนึ่งของชีวิตดาราที่ใครหลายคนอาจไม่เคยรู้ค่ะ เพราะแม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานมากมาย แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแรงของอ้น สราวุธ มาตรทอง กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ชวนสะเทือนใจ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเล่าตรงๆว่า เกือบจะไม่ไหวแล้วกับภาระหนี้ก้อนโต โดยเฉพาะหนี้บ้านที่ต้องผ่อนเดือนละเกือบแสนบาท ซึ่งทำให้ชีวิตเหมือนถูกบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก อ้นเปิดใจผ่านคลิปวิดีโอ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอ ดึงดูดความสนใจของแฟนๆ และคนในสังคมทันที เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับใครสักคนที่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วนับเลขภาระรายเดือนที่สูงจนเกินกำลัง เขาบอกว่าชีวิตไม่ได้สวยหรูเหมือนที่หลายคนเข้าใจ แม้จะเป็นนักแสดงที่คนรู้จัก แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายเหมือนกับประชาชนทั่วไป ความกดดันจากการผ่อนบ้านเกือบแสนต่อเดือน สะสมมานานหลายเดือน จนเจ้าตัวถึงขั้นเอ่ยว่า มันเกือบจะพรากลมหายใจไปแล้ว เรื่องนี้ทำให้เห็นว่า ความดังหรือชื่อเสียงไม่ได้สามารถปกป้องใครจากปัญหาการเงินได้เลยค่ะ ดาราก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบ และความจำเป็นต้องจัดการชีวิตเช่นเดียวกับคนธรรมดา การที่อ้นออกมาเผยความจริงในครั้งนี้ ไม่เพียงสะท้อนความกล้าหาญในการยอมรับความเปราะบางของตนเอง แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่กำลังติดอยู่ในวังวนของหนี้สิน รู้สึกว่าไม่ได้มีเพียงเราที่เจอเรื่องแบบนี้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนยิ่งสะเทือนใจก็คือ ความจริงใจที่อ้นถ่ายทอดออกมาค่ะ เขาไม่ได้ปกปิดหรือพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินจริง แต่กลับเล่าตรงๆว่าต้องใช้ความอดทนแค่ไหนในการฝืนยิ้ม ทั้งที่ข้างในใจแทบจะแตกสลาย ความดราม่านี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล ผู้คนแห่แชร์คลิปและแสดงความเห็นใจอย่างล้นหลาม หลายคนบอกว่ารู้สึกสะท้อนใจและเข้าใจความรู้สึกของการต้องผ่อนบ้านแบบกัดฟัน เพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตประจำวันของคนไทยจำนวนไม่น้อย อย่างไรก็ตาม อ้นไม่ได้เล่าเพียงแค่ด้านมืดของชีวิตค่ะ เขายังบอกด้วยว่า ตัดสินใจรีไฟแนนซ์บ้าน เพื่อบรรเทาภาระหนักที่กดทับมานาน และนี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง เขากล่าวว่า มันโล่งมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก ด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ คือการปลดปล่อยตัวเองให้เดินหน้าต่อไปได้ คำพูดและท่าทีของอ้นในคลิปนี้ ไม่ได้เพียงแค่บอกเล่าเรื่องส่วนตัวค่ะ แต่ยังกลายเป็นบทเรียนให้กับสังคมค่ะ ว่าทุกปัญหามีทางออก หากกล้าที่จะมองหาวิธีแก้ไข และไม่ยอมแพ้กับความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามา หลายคนยกย่องว่าอ้น คือตัวอย่างของการสู้ชีวิตที่ไม่ปิดบังความล้มเหลว และกล้าใช้เรื่องจริงมาเป็นแรงผลักดัน ในโลกบันเทิงที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์สวยงามและการสร้างตัวตนให้ดูดี เรื่องราวของอ้นครั้งนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จหรือความหรูหรา แต่คือความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่า ดาราก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีหนี้ มีปัญหา และต้องหาทางรอดเหมือนกัน การเปิดเผยนี้จึงทำให้แฟนคลับรักเขามากขึ้น เพราะเห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ท้ายที่สุด ดิฉันมองว่าเรื่องนี้คือเสียงสะท้อนที่สำคัญต่อสังคมไทยค่ะ เพราะปัญหาหนี้บ้านคือเรื่องจริงที่ครอบครัวไทยจำนวนมากต้องเผชิญ การได้เห็นดาราคนดังออกมาเล่าตรงๆ อย่างอ้น สราวุธอย่างนี้ ยิ่งทำให้คนทั่วไปกล้าที่จะยอมรับปัญหาของตัวเอง และมองหาทางออกมากกว่าการหลบหลีก เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงข่าวดราม่า แต่คือเรื่องราวที่สามารถสร้างพลังบวกและแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนก้าวผ่านความทุกข์ไปได้เช่นกันค่ะ